ฉันจะบ่ลองลองบ่เป็นการรับเป็นคนฉันจะบ่ลองลองบ่แต่พาเมาเสียงอยู่ใส่ดอสี
เจ้าบินเจิดอยู่ตั้งฟ้าไอ้คนอยู่
สบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้รู้สึกว่าเราแต่งตัวหล่อหน่อยหนึ่งทุกคนนั่นแหละมื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อสั้นวันดี เออมื้อนี้ก็เราได้มาบุญบ้านน้ำรินเนาะคือว่าบุญกองข้าวนั่นเองเนาะ ขึ้นกับเมืองปากลายแขวงไชยบุรีทุกคนเบิ่งซึ่งว่าบรรยากาศที่ว่าคักหลายเบื้องข้างหลังกำลังแบบว่าอ่ากินข้าวกินน้ำทุกคนนั่นแหละเนาะมื้อนี้เรารู้สึกว่าแบบเราสิไปรำวงเนาะเราเราบ่เคยเต้นจักเทื่อแต่เราสิเต้นรำวง คือเราอิดเนาะนั่นแหละเออคือเราอิดไปเบิ่งนำกันว่าเราสิเต้นแบบใดออกมาหาแบบใดก็ให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนมาเบิ่งนำกันทุกคนนั่นแหละเออบ่ต้องมาไล่ห่างตัดไปเบิ่งตอนงานเลยทุกคนเพราะว่าตอนงานนี่เขาจะแบบเขาจะมีทีมงานเนาะเขาจะนั่งโต๊ะใดโต๊ะหนึ่งก็ให้ทุกคนเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อนั่นแหละทีนี้เจ้าภาพก็อยู่ข้างหลังนี่เจ้าภาพอันนี้คืออยู่เรือนเพิ่นทุกคนนั่นแหละ บ่ต้องมาไล่ห่างไปเบิ่งนำกันตัดไปตอนงานเลยเนาะ
คง มันสั่งลำลงหัวใจ ดิ่งแล้วก็ปี จิตใจก็ยิ่งสดใส ลืมซาลืมซาหัวใจ น้องจะให้ ลืม
เอาเด้อเฮ้ย เคลียร์หน้าโต๊ะเลย เรื่องมันนั่งลาดิ พออยู่นั่นเขามีเวียกอยู่
สาวบรรยากาศสอง อ่าสามสี่เสียงเพลงพี่น้องเนาะ อ่านำหน้าพาพังเนาะให้เกียรติท่านเข้าแข่งเข้าขาสุกาเวทีให้แน่ ขอกะโอ้ยบ่ปานใดพี่น้องเนาะขาดตกบกพร่องอันใดก็ต้องกราบขอโทษขอให้ไว้ก่อนว่าซั่นอาจสิเป็นทางเสียงเว้าเสียงจาเสียงว่าเสียงตู้อันใดบ่ดีบ่ควรบ่คักบ่แน่จังซี่
เป็นนายบ้านบางวันจนหูปั่น ลงเลิกเวียกพื้นฐานแก้ไขปัญหาความยากจน ติดตามคดีเรื่องขี้ลาขโมยโจรเพื่อพ่อแม่ประชาชนต้องสู้อดทนเหตุตามหน้าที่ เป็นเมียนายบ้านจอมขวัญจงเข้าใจ ป้องกันกองประชุมใหญ่เคลื่อนไหวจนแจ้งเหตุหลอดหน้าที่ อย่าไปใจลอยว่าผัวลอยไปแนวบ่ดีหันใหญ่หันน้อยบ่เคยมีผัวทำหน้าที่บ่เคยนอกใจ อาเกี่ยวใครนะเกี่ยวกันเด้อ เกี่ยวเอาโซเอาไซอยู่ดีมีแห้งกันแล้วกัน เป็นนายบ้านบางวันจนหัวปั่น ลงเลิกเมียพื้นทาง
ข้อตกลงว่าด้วยการมอบใบเกียรติคุณ ของแขวงไชยบุรี ให้แก่บุคคลที่มีผลงานดีเด่น อีก
รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากยากดำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่เวลาพ่อแม่อายนั้นพบกันน้องหางชายหวังใจได้เป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังฝังใจต่อใจไม่ปะเนอขันใจสู้ปีนผู้ผาแกงปีนกับแพงสันฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอปานดารักโกสิบมาหวดมาชอคือขัดเทน้องอายสั่งบ่อยากอายตอนว่านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนว่านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ลันนะอากากากา จะฮึบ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  กางเกงลีไวซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีไวซื้อมาแต่ใส่นออาย เฮีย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  เสียงอยู่ใส่นอสี อ่ะยัดอ่ะยัดเอ้ยยัดงามงามยัดงามงาม เขามาขอบใจเด้อกำของเราหนอเพิ่นให้โซคักอาเต้นางฟ้า ชาติใด ผู้บ่าวเออ อันแคปชั่นของของของให้เอิ้นว่านางฟ้า เมาแล้วแล้วก็ดองยักยักผู้ใส่แล้วก็ดองงับงับนางฟ้าคือเลเตเตดีแสงแห่งที่แสงสีเสือเขาอาละเฮ อะไรบ่ไฟแสงสีเป็นที่ให้เป็นคน พวกเขากันนางฟ้า สุภาพหน้ามน บ้านางละเยอะทวนทวนบ่เป็นการรบกวนสมเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวนสมเจ้าดอกน้องบ่แต่น้องพาวเมาหัวสั่งดีมือแต่ละคอมเมนต์ใน สีดอกไม้สีดอกบอ จะฮึบฮึบฮึบ น้องเคยมีผัวมาหลายคนละเดแต่เด ช่วงแล้วพังเพทั้งเล็บกะแข็งสั่น หากไอ้น้องก็ให้ไอ้เฝ้าบอกมาบ่อยากเป็นภาระ ของชีวิตอาย สิทองไปนากินไปกินมาบ่แม่นแน่ เห็นไอ้มาแอลเซนเลนเซมวนเรืออีดี มาใส่เหมือนหุ่งน้องกะมีสำนีถามอายเอเลเอ้าสีใดบ่ ไอ้สีสีสีน้องบ่บ่แม่นของไม่แต่กับพอสีใดอยู่น้องไอ้สีสีสีติน้องบ่น้องสีเฮ็ดให้ทุกท่าว่าแต่อายขอสิลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา สีฮีจะบอกสีฮีจะบอก เชื่อฮึบฮึบฮึบ ช่วยกันเด้อบอกไอ้สีสีสีดอกบอบ่แม่นของไม่แต่กับพอสีได้อยู่เด้อไอ้สีหิมบ่สีเอ้าสีตีดอกบ่น้องสีเฮ็ดให้ทุกทางว่าแต่อายขอสิกะลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา ไอ้สีสีสีดอกบ่บ่แม่นของใหญ่แต่กับพอสีได้อยู่เด้อไอ้สีสีสีตีดอกบ่น้องสีเฮ็ดให้ทุกทางว่าแต่อายขอสิกะลำบ่ในสิ่งที่ผ่านมา
ขนาดยังจากเจ้าไกลๆยังหูสึกลา ขอลา นับภาษาอีหยังสิไป หอมแก้ม ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตายังบอกกล้าแน่ ได้แต่จกยาสูบมาเฮียแก้วนาลา ห้องในห้องซ้าย ไอ้มันคน กระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเกิน ได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่ทั้งฟ้าไอ้คนอยู่ต่ำพันสาบ่ถึงได้แต่แนมเบิ่งเจ้าปานบังไฟ ยืนอยู่คนมันไงวะ
ขอเสียงขอเสียง โอ้ยมีแต่สาวลูกสอง
สะออนสะออนผู้บ่าวนาหานเต้นเด้ที่ฝุ่นไงกุกกระดิ่ง
ขอเสียงมาสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ทีมงานน้องเมย์มอบให้ทั้งคมมนต์สื่อทั้งสารพัดครับคนนี้
ขนาดยามสาบเจ้าไกลๆยังหูสึกขลาม นับภาษาอีหยังสิไป หอมแก้ม ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตายังบ่กล้าแนมได้แต่ตกยาสูบมาให้แก่นาลา
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
ไอ้มันคนพ่อกระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้าไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเกิน ได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่ตั้งฟ้าไอ้คนอยู่ตำพันสาวเธอ ได้แต่แย่ เบิ่งเจ้าปานบังไฟอีกรอบนึงลองสักกันนะไอ้วันคน ดังๆสิเอา ได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้าไอ้คนอยู่ต่ำพันสาบ่เธอ ได้แต่แย่ เบิ่งเจ้าปานบังไฟ ได้แต่แนวเบิ่งเจ้าจากอ้ายไป จอดก้อนพี่น้องจอดก้อนขี้ฝุ่นโอ้ไงครับ
เกิดมาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรม แต่จะทำไงได้ ก็เดาไปแล้วแม้นว่าอายสิเป็นผัวใคร อยากบอกความใน ว่าน้องหักอาย ไปเลือกเอาซะนี่ ขอบใจได้เด้อยินดีมีแห้งสมบัติร่ำรวย สองเฮานี่ก็หัวกันเนาะพี่สองเฮานี่ก็หัวกันเนาะพี่ไอ้ายก็มีเมียจะสอนบอนน้องก็มีผัวนอนอยู่สอนแต่เฮานั้นเห็นกัน โอเคเนาะละเฮาหัวกันเด้อโอ เคเนาะละเฮาหัวกันเด้อบัดยามผัวเผลอค่อยมาบอกบัดยามผัวเผลอ ค่อยมา ดอกเออ